ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉัน Diamond Master อัจฉรากันทวงศ์นะคะ มาจากจังหวัดกำแพงเพชรค่ะนะคะ ขอบคุณค่ะ เวทีนี้ก็เป็นเวทีครั้งที่สองของดิฉันแล้วนะคะ เมื่อปีที่แล้วค่ะ เดือนมีนาคมนะคะ ดิฉันขึ้น Sales Master นั่นคือเป็นเวทีขั้นแรกเลยนะคะ พอมาปีนี้เดือนมีนาคมเช่นกันนะคะ ดิฉันขึ้น Diamond Master ค่ะนะคะ เส้นทางที่ดิฉันทำอะโทมี่ค่ะ สาม ปีนะคะ ตั้งแต่แรกเริ่มนะคะ บอกได้เลยว่าไม่ง่ายแต่ก็ไม่ยากนะคะ เพราะว่าตอนที่สปอนเซอร์ค่ะ ที่พาเอ่อที่ไปแนะนำนะคะ ดิฉันที่ภาคเหนือเนาะนะคะคำหนึ่งค่ะที่สะกิดใจดิฉันเลยบอกว่าอะโทมี่คือสินค้าดีราคาถูก เราว่าหึจริงเหรอ ต้องพิสูจน์ค่ะนะคะ และข้อพิสูจน์ตัวนั้นนะคะ คือสินค้าดีจริงๆค่ะนะคะ แล้วราคาจับต้องได้จริงๆ ดิฉันเลยตัดสินใจเปิด center ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ขอบคุณค่ะ แต่เส้นทางไม่ได้เดินด้วยความสวยหรูนะคะ สามเดือนผ่านไป หกเดือนผ่านไป ตำแหน่ง Sales Master ดิฉันก็ยังไม่เห็นเลย จนคนที่บ้านค่ะ สามีดิฉันเองนะคะ เลิกทำเลยค่ะ บอกห้ามทำนะ จากนี้ไปเธอต้องห้ามทำแล้วนะ เพราะดิฉันเคยทำเครือข่ายมาหลายบริษัทค่ะ ไม่เคยสำเร็จเลย แม้กระทั่งมาเปิด center ของ Atomy หก เดือนผ่านไป หนึ่ง ปีผ่านไปจนถูกปิด center โดยอัตโนมัตินะคะ แต่ด้วยความที่เราไม่ย่อท้อค่ะ เพราะเราเราเห็นบางอย่าง แค่สินค้าดีราคาถูกนี้เราก็ชอบมากแล้วนะคะ ความมุ่งมั่นของเรายังมีค่ะ ลองมานั่งคิดว่าทำไมเราถึงไม่สำเร็จสักทีอ้อรู้คำตอบแล้วค่ะ เพราะดิฉันไม่เคยเข้างาน Success Academy เลย แม้แต่ครั้งเดียวนะคะ ตัดสินใจมาศึกษาเรียนรู้อย่างจริงจังค่ะ ดิฉันมาคนเดียวค่ะ มาตั้งหลายครั้งนะคะ ด้วยคนเดียวจริงๆ จนดิฉันสำเร็จขึ้น Sales Master เมื่อปีที่แล้วค่ะนะคะ แล้วปีนี้ก็ขึ้น Diamond Master นั่นแสดงให้เห็นว่า และดิฉันตอนนี้เปิด center อีกครั้งหนึ่งที่จังหวัดตากนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่าดิฉันมี partner ที่เห็นด้วยค่ะ มี partner มีเพื่อนที่เขาปฏิเสธมา ตอนนี้เขาเดินตามดิฉันมาแล้วค่ะ แล้ววันนี้ก็พามารับตำแหน่ง Sales Master กันนะคะ แน่นอนค่ะ ตอนนี้ดิฉันยิ่งเห็นความฝันของฉันยิ่งใกล้เข้ามาค่ะ ความฝันของฉันคืออะไร คืออิสรภาพค่ะ ฉันค้นหามานานแล้วชีวิตฉัน ห้าสิบ ปีเนี่ย ฉันค้นหาอะไรเหรอ มันคืออิสรภาพค่ะ ฉันมาเจอแล้วจริงๆค่ะ ตอนนี้นะคะ บอกได้เลยค่ะว่า partner ของดิฉันนะคะ จงมั่นใจนะคะว่าที่ฉันพามาเนี่ย มันถูกทางแล้วค่ะ มันถูกทิศถูกทางแล้วนะคะ ก็ขอประกาศตรงนี้เลยนะคะว่า สาม เดือนข้างหน้าฉันจะต้องเป็น Auto Sales Master แบบถาวรเลยนะคะ แบบมั่นคง และอีก หก เดือนข้างหน้า ดิฉันจะนำพา partner ของฉันขึ้นมาตำแหน่งตรงเวทีนี้ค่ะ เป็นตำแหน่ง Diamond แทนดิฉัน และดิฉันขึ้น Sharon Rose ในตำแหน่งต่อไปนะคะ โอเคค่ะ ท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะ ATOMY Thailand นะคะ ขอบคุณ partner แล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วพบกันที่ความสำเร็จค่ะ ขอบคุณค่ะ